บ้านสวนภูวรินทร์ครับเรียบง่ายใช้ประโยชน์ได้จริง กาแฟยามบ่ายกับเค้กแครอทของบ้านสวนภูวรินทร์นะครับ ไข่ไก่2ฟองตี ด้วยตะกร้อ แล้วก็ เนยนะครับเนยเนี่ยเราลดปริมาณเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเนย ร่อนแป้งทิ้งไว้นะครับร่อนแป้งขนมปังทิ้งไว้โทษทีร่อนแป้งเค้ก นะครับ กับเบกกิ้งโซดา ผงฟูเกลือนะครับร่อนทิ้งไว้ ร่อนสักสองครั้งนะครับแล้วก็มาตี ไข่ไก่กับเนย ให้ละลายเข้ากันดี นะครับ แล้วก็ แครอทปั่นใส่นมนะครับปั่นเสร็จก็เอามาเทใส่ ตีต่อ นะครับแล้วก็พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยก็ร่อนแป้ง นะครับใส่อีกทีหนึ่ง นะครับ เติมด้วย ผงอบเชยนะครับ คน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 ตีให้เข้ากันนะครับแล้วก็เข้า ตู้อบประมาณ180องศาประมาณ30นาทีนะครับก็จะได้เป็นเค้กแครอทนะครับ นี่เป็นเค้กแครอท เราไม่ใส่น้ำตาลเราใช้น้ำผึ้งนะครับเราใช้น้ำผึ้ง ปริมาณความหวานก็ แล้วแต่ชอบอันนี้เราหวานน้อยหน่อยนะครับถ้าจะเติมความหวาน ลงไปอีกหน่อยก็ใช้น้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวลองชิมกันก่อนนะครับว่า มา แบบหวานมากน้อยขนาดไหน ถ้าหวานน้อยนะครับถ้าหวานน้อยหน่อย ก็เติมน้ำผึ้งลงไป นุ่มละมุนแล้วก็มี ความหวานจากน้ำผึ้งนะครับ